นี่เป็นพริกแห้งนะครับพริกแห้ง
พริกแห้งเอามาขัวเนาะข่านี่เป็นข่าหนามเนาะ
ข่าน้ำนะครับนี่หัวเป็นสิบใหญ่
ข่าหนามสิบ่หึ่นเนาะ
นี่นะครับแล้วก็มี
กระเทียมจ้ะประมาณหกหัวเนาะจ้ะหอมแดงนี่ประมาณหนึ่งกิโลปอกเปลือกเรียบร้อยเนาะจ้ะ
ตัวชูโรงเฮานี่นะครับ คือปลาร้าแล้วก็นี่ครับเอาให้เปลือกเพิ่นใหม่เลยนะครับ
บูดตัวนี้คือเวลาเพิ่นสุกนี่เพิ่นจะเป็นนิ่มๆเนาะ
แม่อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาพอหอมเนาะบ่ให้เอาอันนี้แห้งเนาะ
นะครับ แม่ แกะกระเทียมนะครับ
เกลือกระเทียม
ซ้ำนี่แล้วนะครับ ต่อไปวัน
ตัวนี้แห้ง
เบิกนี่ครับซับก็สิประมาณนี้นะครับ มา มา
แล้วแต่เนาะถ้ามากเผ็ดก็ใส่หลายเนาะ
แมนเพราะว่า
นี่ ต้นนี้
นี่นะครับ ใส่เข้าไปก็ นะครับ
คุณนะจ๊ะ อืม
เป็นไงนะแซ่บ เดี๋ยวนะ